สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเข้าเบิ่งเข้าชมทางช่องป้าเม้า สวัสดีจ้า พี่น้องผู้อยู่ฝั่งไทยเด้อ พี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ทักทายสบายดียามเที่ยง กำลังย่างขึ้นเมือเฮือนป้าดำ ขึ้นแต่หลกกล้า ทั้งดำนาทั้งหลกกล้ามัน นาที่ดำก่อนก็จะเขียวงามเนาะ เขียวขจีขึ้น งามบ่ล่ะ เฮือนป้าดำนี่ก็บ่ห่างกับโฮงเฮียนเนาะ โฮงเฮียนมัธยม มาแล้ว สำพอบ่เห็นงัว ป้าดำมาขังงัวไว้อยู่นี่ ต้องเอาปุ๋ยมาหว่านใส่มัน <laughs> มันจังสิอันยาวไว สายไฟ โอ้ย บ่ได้เอา มาถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านป้าดำ เข้ามาในครัวจ้า
สิอร่อยอยู่บ่
ทำกับข้าว เอาขึ้นนั่งคักแท้บัดนี้
บ่แม่นบักนาวได้พี่น้องเอ้ย ตำหุ่งใส่มะกรูดได้พี่น้องเอ้ย ป้าดำนี่ ปะลืมซะ สิกลับไปอีกบัด โอ้ เมื่อยก็สิกลับไปอีกก็ได้
กลับไปไส
สิกลับไปซื้อบักนาวก็ได้ อยู่ห้างเขาก็
ใช้รถมาหูดป่ะ
ว่าสิไปเอาเบี้ยบักนาวน้ำปลาลองมาปลูกอยู่เลยยังบ่ทันไป ยังดำหายดำหน้า หมอสิเขาพรรษาก่อนสิไปเอา
หมักหุงปิ้งหมู
เอาขามาหน่อยแม่ใส่กระตุกกระตา ชิมด้วย
ชิมบ่ เอาคำเขาได้ชิม
นี่คุณห้อยมันหายก่อน
แซ่บ
ใส่หัวหอยคือสิพอดีเนาะ แซ่บแบบมันบ้านๆนะเว้ยแซ่บแบบธรรมชาติ
แซ่บแบบบ้านๆ ชิมอีก ชิมอีก
คือสิบ่พอดีอยู่ดอกมันนัวจะแก่อยู่
หิวข้าวพี่น้อง ชิมอีก ชิมหัวหอยได้บัดนี้
ผักกินนี่ก็โอ้ยสามสิกิน
ปิ้งหมู
จะออนผักจะออนหมู
เชียงป้าเม้าหยำหัวหอยกึบๆ
อ้าวสิบอกแกงไก่ใส่หัวอันนั้นนะ
เอา เอา แกงไก่ใส่ฟัก
แกงไก่ตอนใดวะ
เสร็จแล้วค่ะ
มามามา
อาหาร
หิวข้าวจนขาสั่น
สบายดีจ้ามากินข้าวนำหลานสาวหลานชายเด้
บ่ได้อุ่นแล้วเนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
อ
ว่าบ่ได้อุ่นผ้าเอาก่อนเนาะ
นำกัน
มาเด้อสบายดี
แม่แท้ลืมบ่เอาไปอุ่น
หืม
บ่เอาไปอุ่นให้มันร้อนมันจะสดผัก
อุ่นอยู่ไสอันน่ะ
ไพ่เตาเลยลืม
เออ
เป็นฐานเหมาะเนาะ
บ่ทันหมอดดอก ทันหมอดก็นี่ หากับ
เอ้ามันสดยากแท้
หอยปลาดำบัดคือยังนุ่มนิ่มนะ
นั่นเขาใส่น้ำเกลือ
หอยเห่าคันเอาเข่าตู้ละแข็งเลยปะ
เออ ใส่น้ำเกลือบ่เฮ้ย
ล่างใส่น้ำเกลือหรอวะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุเบิดสุคนเด้อ
ให้มันนุ่ม
ก็ดัดเลยนะร้อยถ้าเอามาเลยตู้เนาะมันจะแซ่บเนาะ อยู่ไว้ได้แบบน้ำเกลือปะ
อืม ล้างแช่น้ำเกลือลูกเอาน่ะออกกันมันแช่น้ำเกลือ
เออเอาออกมาแต่ตู้เย็นแหละแช่น้ำเกลือ
บ่แช่แต่ก่อนพู
เห็นอะไร แช่แต่ก่อนโพ
อืม
แชร์แต่ก่อนติ
แช่จังเอาเข้า
แช่แล้วก็ล้างแล้วก็เอาเขามันก็สิเป็นหยังมันมีเนื้อเกลืออยู่
เอ
มันนุ่มเลย
อ มันแหละบ่แข็งบ่เฮ้ย
อืม
มีสูตรเนาะเฮ้ยโต
การจะเอาขาวโลดบ่แช่
อีขี้ดื้อบ่ได้มามื้อนี้อีหละ
บ่แช่น้ำเกลือนะ
อยู่เฮือนกับป้าป้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาได้กินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆปิ้งหมู แกงไก่ ตำหมักลูกใส่หัวหอย
ไม่เคยเป็นอะไรทั้งนั้นละ
ฮะ เอาหยัง โอ้
หัวหอยก็แตก
ลุงเพียงยังบ่ทันขึ้นมาลุงเพียงยังอัน
อ้าว
ไปงมอยู่แถวอันนั้นน่ะ
กูรอจะให้มันเต็มคำนางเอ้ยมึงเพอ
ไปงมอยู่แถวอันไหนานะ
มึงมันจะไปว่ามันน้อยไปตีมันได้มันหยาบหมวดแซ่บนะฮัม
ลงไป
มันหยังบ่มันหยังเนี่ย
ใส่มันกึดๆขึ้นมา
บ่แหลกจักเถื่อ
จะขึ้นอย่างพนังหัวพนังถ้วยเป็นอย่าง สมุด
อีร้อยถ้าแต่หัวควันบ่เว้าหยังดอกอันนั้นน่ะ บ่เว้าหยัง จนร้อยเอ้ยขายของก็หัดเว้าหน่อยกว่า
ข้ามเนาะร้อยเนาะ ข้ามเนาะ
ซื้อหยังบ่โลดคนกายทางมากะ
ว่าแน่เลยไหมค่ะ
ข้ามว่าคือลุงทาน
ร้อยเป็นหมอนวด
มาอุดหนุนแหน่เด้อหรือเป็นหยังใด
นวดหรือบ่ต้องเว้า
ให้อีหลา พุ่นผู้สิได้เรื่องนะบักบอสพุ่น บักน้องบอสพุ่นมันมักหมู่อะนะ ป้าเม้า ป้าเม้ามาแล้ว กินข้าวเด้อป้าเม้า อันชุ่มเอื้อยน่ะซื่อๆอยู่แล้ว กินงุบๆอยู่แล้ว
อยากจะกินเนาะร้อยเห็นอยู่เนาะ
เซ
บ่มีถาม
ย
บ่ถามเด้อเนาะ
น้องบอสน่ะห้วย
ว่าแขกลงเพื่อนได้
อามาสิไปไส มันเห็น
เพื่อนน้องกับบ่อายเจ้าหมอน่ะ
แม่น อันนี้พระโมดใหญ่ซะบ่เขาก็สิอายซะแล้วรอบๆแหลบมา อยากกินข้าวก็บ่เอิ้นกิน
หมายก็ทางใหม่กันน่าบ่
บักบอสนี่ห้วย ป้าโลด
สมมุติว่าร้านเฒ่าเนาะมาบ่เห็นร้านกินข้าวอยู่
อืม
เอาบ่เอิ้น
ร้านบ่ห้องกินข้าวก็น้อยใจไปบักไง คืออยากอู่จักเนาะ
ให้แล้วบ่
คนเฒ่าเนาะ
น้อยใจบ่หลานบ่เอิ้นบ่
ครับ ก็อยู่ไหนเอิ้นยังมันคนสนิทกันแหละ
โอ้ยแนวมัน
อยากกับเขา อยากกับเขากิน
ป้าเมากินข้าวเด้อแล้วแหละน้องบอส
คันเฮาออกจาก
ไอ้กับกินข้าว
มันบ่คืออยู่นำกันนะครับ
เออไอ้กับกินข้าว
เหรอ
คือเฮาบ่ซั่นพี่น้องหมู่บ่เอิ้นกินเฮายังบ่กล้ากิน
อืม ให้กูซื่อๆเบิ่งดูเขาชูมาก็ได้
อืม
ยังกับกูซื่อๆอยู่ รู้สิร้านบ่
โอ้ยกินคือเก่า
บ่แล้ว
แต่งเขามาเหรอ ลุย
อันคนละเฮือนมันบ่คือเฮือนเดียวกันได้
อย่างเดียวกันยังกินข้าวกับหยัง
เอาคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนป้าเมาบ่ได้เอาขากล่องมา
ถามกัน
สิเขากินน้ำลัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาหน่อยเด้อ
มุกไปแหลก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม
ขนาดเขาเอิ้นกินยังบ่กล้ากินเนาะ
FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ ขอให้บุญค้ำนำสู้บุญหักษาเบิดสุขุสุขคน อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองรวยๆเบิดสุขุสุขคน
บายดี
กินอะไรพี่น้องยันหัวกันออก
บายบายจ้าบายบายจ้า